สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับ เอ็มมี่ ภูไท ชาแนลนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะอยู่สวนมะม่วงนะครับ อยู่อำเภอพังโคน วันนี้พานักเรียนมาอบรมนะครับ เอ็ดเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวนี้แบบเห็นอยู่เลาะคลองปลาหลายหลายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเสิร์ฟเบ็ดนะครับ ดูซิว่าจะมีปลากี่ตัวที่กินเบ็ดนะครับ เบิ่งว่าเราได้ปลาจักโตนะครับ ได้เบ็ดมาแล้วประมาณ 10 คัน เดี๋ยวเฮาหาขุดขี้กระเดือนซะก่อนนะครับ หาขุดไส้เดือนซะก่อน เบิ่งน้ำคลองนะครับ ก็ปลากะตามธรรมชาตินะครับ ปลาตามธรรมชาติ สิหลายอยู่ดอกนะครับ เพราะมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ ไปเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปักเบ็ดนะครับ เราจะปักเบ็ดกันนะครับ เลาะๆ นี่ละนะครับ ไปเลย
เอา มึงก็ไปจับเอารถเลย อย่ามา มึงย่านนะ เอ้ย
บอกว่าเอาใส่ไหนแม่
ใส่เดี๋ยว
บอกห้างเหลือเครื่อง
เดี๋ยวเอาขันมาแม่
คิว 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 คิว
ใส่ ใส่บนมา
นี่ครับ ดินดี
ดินดำน้ำชุ่ม เห็นปะ วัว เฮ้ย นี่พูดตรงไหน แบบนี้เลยนะครับ มา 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 สองตัว ยับไป ยับไป โอ้ เอาสนิทกับพ่อเลยอะ นี่ นี่ เบาๆ เบาๆ โซ่เบาโซ่ นี่นั่นแหละ เอาไป
กูคือบ่กดว่ะ
กดดีๆ
บ่
เห็นปะ เฮ้ย นี่ ไหน
โอ้ หลายเนี่ย กูขับกูมา
มา มา เยี่ยมมาก เดี๋ยวนะสับมือดิ ขา
กล่องคู่สัตว์ครับ
ของแท้ไง นี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันสุด
เออไม่ชอบตี
พระอือครับ ให้นอนแมงวีบ่
โอเค
หมูค่อยมีต้องเข้าไปทางเงาเงามะม่วงผม ข้างนอกมันค่อยมีหรอก
อันนี้ รอบนี้ พอเลย
เอาเข้ามากิน
ที่มัด
ลองเสีย
ตัวมันครบขึ้นเลยตัว
นะครับ
ครบลงเลย เอาไว้มา
ไม่มีป่าเยอะครับ
โอ้โหสนามมีปลาบ่
มีน้องดอกก่อน
โอเคมาที่นี่ อยู่นี่ตัวหนึ่งข้างใน มาแล้วไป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 ตามมาเลยครับ มาเลย ได้แล้วครับ เหยื่อนะครับพร้อมกับคันเบ็ดเดี๋ยวเราเซอร์อยู่นี่แหละครับ เห็นคุยป่ะนี่เห็นป่ะเห็นเต็มตัวไหมเดี๋ยวเห็นเต็มตัวนะครับ มาเลย โอ้เบ็ดมันบ่มีคมอ่ะ เบ็ดมันบ่มีไล่ไหม รถ
มันต้องเข้า
คันแรกครับ นะครับ เหยื่อก็คือบางวันก็เรียกว่า ไส้30วันนะครับไส้31วันหรือไส้28วัน นะครับแล้วแต่ คันแรกปักไว้เลย ปึ๊บ ไปต่อครับ ไปเลย ถ่ายใกล้ๆก็ได้
ตกลงน้ำแล้ว
เดินไปก่อนครูเด้ เดินไปก่อน เดินไปก่อน เอาหันหน้ามาดิ เออ ไป ไปเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปกันเลย
กินดีแท้ มากินน้ำ เบิดแล้วค่ะ
อ้าว หลุดเลย
ยิ้มใส่กล้องเด้อ ยิ้ม
ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ
แหคือเบาแท้วะ
บ่หนัก
อีหลีเบาอีหลี
มึน มึน
ว้าว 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 ไปเลย
ส้ม
ยัง
ส้ม ส้ม ก็ไปเอาที่ไหน ถิ่มลง
เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสื้อก่อนครับอีก3,000แล้วยังพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันละได้หรือบ่ได้ครับ โอเคครับ มีความยากครับ กินได้อยู่ติ
จักแล้ว กินได้แล้วกินมันก็มันไม่ได้มีในซ้ำมันมีสมบูรณ์เนาะ มันมีสมบูรณ์มันมีเป็นเหี่ยวเทียบกันนั่นแหละ
มาเบิดแซงมัน
เออลองเอามาเบิ่งรถ
เกี่ยวกันมาเลย
บ่มีดอกข้างในมันน่ะมัน
อ๋อได้แล้วหนึ่งแซงหนึ่งทลายเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
มีความสามารถ
มันจะกินได้อยู่บ่
ได้เป็น10 ทลายครับแต่ตกหมด
อ๋ออันที่มันรั่วข้างล่างอ่ะ โมแมนบ่
แบบเปล่า
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
มันเป็นมันมีสมบูรณ์
อะไรอยู่บ้าง
มันไม่เป็นมันไม่เป็น
มันขาดเอามาเลยตัดเรา
หนักบ่ไม่ใช่แนวยงน้ำหนักเลย
มันมีสมบูรณ์
เบาขนาดเลย
เห็นดิ
เดี๋ยวจะส้มไปซื้อ
นะครับ บ่เป็นบ่
มันไม่เป็น
ใส่ยกมาดู
ไม่หน่อย มีแต่หมดครับ
เบาไว้เลยอยู่ครับ
มุดมุด
โอ้มันเบา ทิ้งดิง
มันไม่สมบูรณ์
พวงบักใหญ่แต่ว่ากินบ่ได้
เอาไปไว้แม่น่ะ
เอามาเอาไปไว้ ไม่ได้ใส่ไปไว้เป็น
นะครับ อยู่นี่ก็มีทุกอย่างให้เลือกสรร มากมายหลายอย่างนะครับเซอร์เบสไว้เด้เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ่งเบ็ดนะครับ
กันยังว่าติดไปละเบิ่งเวทเลย
ของแท้ไง คันแรกครับ มิดจิลี นะครับ คันที่สอง
ป้าใส่เบ็ดเพียงเบอร์
มิด จิลีครับ มีบักหุงด้วยนะ หลายอยู่ด้วยครับ เลาะสวนเป็นเศรษฐกิจ พอเพียงนะครับ ก็ อยู่ได้สบาย นะพืชผักสวนครัว มีผักกระเฉดนะครับ
มันไม่ถูกเพาะแล้วเนาะว่า
ผักกระเฉด คันนี้ก็เงียบนะครับ มันต้องบดสู้แห่แน่นอนเลย
แห่กันไม่ถือแล้วมัน
คันนี้ก็เงียบนะครับ
นี่รถน้ำฟัง
คันนี้ก็เงียบ นะครับ บักส้มโอสุกกันยังนี่
จะทำให้กินอะไร
มัน ก็แซ่บอยู่ได้ล่ะ นะครับ หมากส้มโอหลายอยู่พอได้กินนะครับ คันนี้ก็เงียบ มิดจีดีไม่มีถือจะคัน
เบ็ดมันนี่แม่นยาสิ
ต้นสละกอบักใหญ่บ่เป็นหมากเป็นหน่วยจักเถื่อ ต้นบักใหญ่ครับมีพอละเป็นหน่วย
อยากเข้ามาสลัดเนาะตั้งหาก
คันนี้ก็เงียบนะจ๊ะ
ยังเลย
ครบแล้วใช่ไหมนี่เบิดแล้วบ่นี่
เออ
โอ้ยมีถือเยอะอันครับ
หว่านแหได้ปากของหว่านนี่แล้วพี่น้อง
ใส่ใจได้แค่มอง
อยู่นี่มีคลองนะครับ
ใส่มอง
เลี้ยงหลายๆอย่าง นะครับมีคลอง
อันป่ายังครับ
นะครับในส่วนของพื้นที่กับปลูกมะม่วงปลูกผลไม้รากไม้นะครับ
ตัวนี้นะบ่มีตัวนั้นนะปลา
มีสระนะครับสองสระกับพอได้เลี้ยงปลา
บ้านปลาได้ไหม
นะครับปลาก็หลายอยู่ครับ ปลาเยอะแยะมากมายไปเบิ่งกันเลย ถือว่า ก็โอเคนะครับในระบบนี้ เบิ่งปลา หลายครับหลาย
ปลาดปลาบักพร้าว
เลี้ยงทุกอย่าง
ปลาการบักพร้าว
นะครับมะพร้าวก็มีปลาก็หลายครับ คุณนะ
ปลาสลายกลายเป็นกีบหิน
มันรอกินเลยนี่
ปลานิลเนาะ โอ้เต็มเลย
เย็ดโอ้โห
โดดลงไปสิบ่ได้บ่แม่
คือมันหูว่าเขาสิมาเกิดอาหารนี่แหละ
โอ้ย
เห็นอยู่บ่หัวอาหารใหญ่เลยนะ <laughs> ตัวใหญ่มือแรกคนเดียวเห็นอยู่บ่ไพ่จะจวนจวน เห็นอยู่ เฮ็ดเก้มาแล้ว
เยอะแยะมากมายอ้าปากพะงาบพะงาบอยู่ มันหูปันมันหูคือเฮาสิมาให้อาหารมันนี่แหละ พอเฮาย่างมามันก็ฟุบฟับฟุบฟับเต็ม
เบิดแล้วเอามาเหีย
ต่อไปมันสิกินบักพร้าวได้บัดนี้
นี่เหรอ
นะครับก็มี
อีกหลาย
ประมาณนี้นะครับพื้นที่ กะ ถ้าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงก็พอจะอยู่ได้นะครับ มันก็อยู่ได้ถือว่า ไม่ลำบากเลี้ยงปลา นะครับ มีเลี้ยงปลา นะฝั่งนี้จะเป็นปลานิลนะครับ ตอนประมาณนี้ก็ตัวละ3 บาทน่าจะประมาณนี้ นะครับ คือพื้นที่ นะครับ อีกสระหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้ นะครับจะเป็นด้านนี้ มีปลาเหมือนกัน
เห็นไหม ถ้าอันนี้ปลาหยัง
ปลาค่อมั้ง
พวกจ้านี่ปลาหยังครับ
ป่านี้คือ
ปลานิลปลานิลคือกันปะ นี่ครับ
ปลาอะไร ตัวใหญ่
ปลาอาย ปลาขี้อาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่อยู่ได้แล้วเนาะ
รุ่นใหญ่ เลี้ยงพร้อมกันแต่ว่าพระนี้มันสิใหญ่กว่า
โอ้เบิ่งมันบอลครับตัวบักใหญ่บักใหญ่ เบิ่งปลามันตัวใหญ่นะครับ แล้วเบิ่งหมาที่มันเห่าปลาครับ มันเห็นปลาหลายมันเห่าปลาอีโคก อีโคกเห่าปลานะครับ โว้โว้โว้ <laughs> ซื้อเบ็ดคืออะไรไม่ได้แหละครับ เดี๋ยวมาลอง ใบแห่แล้ว รับรองบ่พลาด ได้แน่นอนครับ ไปแล้ว หนึ่ง <laughs> มือมันบาดแตะอยู่วะสอง เฮ้ย อุ้ย
ก็ลึกนะครับ
มาลุ้นเดี๋ยวครับว่าเราได้ปลาอยู่บ่ เบิ่งนี่ขึ้นเลยเงียบครับ คือบทตึกตึกตักตักเลยวะ โอ้บ่ได้ บ่มีปลา ขึ้นแต่มีทื่อแหละครับเบิ่งแล้ว เลยไม่ได้กิน โอ
ปาด้ ปลาไปไหม
โอ้ย ถ่ายอยู่แม่นบ่ บ่หมาน บ่หมานครับ ใส่เบ็ดกะบ่หมาน ตึกปลากะบ่ได้ ต้องกินอาหารตลาดคือเก่าครับมื้อนี้นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเอ็มมี่ ภูไท ชาแนล สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย